โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมมาจะรีวิว แอปโกงนะครับ MBC อะไรเนี่ย นี่ครับ แอปโกงใหม่เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นะครับ อัปเดตนะครับ อัปเดตแอปโกงใหม่นะครับ นี่ครับ อัปเกรดกลายเล่น Minecraft 0.15.2 ตัวเต็มนะครับ อ้าว อันนี้ครับ ลิงก์แอปเนี้ย ลิงก์แอปเนี้ยอยู่ใต้คลิปนะครับ นี่ครับ มันก็เหมือนเดิมนะครับ แต่แค่เล่น0จุดอะไรเนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ออฟปิดเดี๋ยว นี่ครับ อ้าว มาเล่นกันเลยนะครับ นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม 0.1.0.15.0 นะครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ผมรีวิวนะครับ อ้าว กดเลยนะครับ นะครับ รอก่อนนะครับ มันก็มีอะไรเพิ่มไม่รู้นะครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมเพิ่งอัปเดตเมื่อกี้นะครับ นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะ เนี่ย อันนี้ไม่ต้องสนใจมันเลยนะครับ นะครับ นะครับ ไอ้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ อ้าว ลองดูนะครับ มีอะไรมาใหม่ เหมือนเดิมใช่เปล่า ในพอเดิมก็จุดตาย ก็เหมือนเดิมนะครับ นะครับ จุดตายก็นี้นะครับ ไม่เอา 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 เว้ย กูไม่เอา กูจะยานแม่ง อุ้ย มาแล้ว มีไม่ ก็อ่านไม่มีอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ หรือสร้างให้โกงไปแกล้งเพื่อนก็ได้ครับ เสกของนะครับ สามารถเสกของก็เหมือนเดิมนะครับ นะครับ หมดมีชีวิตเอาชีวิตรอดนะครับ ครับ ยาเพิ่มเสริมพลังก็มีนะครับ ยาก็มีนะครับ ก็เวลาสักไม่อั้นนะครับ จะไม่วะ ไม่อันนะครับ นี่ครับแววก็ไม่อันนะครับ ครับคลิป แอปนี้อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือ ใน Play Store มันได้อัปเดตไหมวะ ได้อัปเดตแล้วนะครับ Play Store อ้าว นี่ครับ จบแล้วแค่นี้ครับ สวัสดีครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับ วุฒิคงทีวี แล้วกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ